สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้เราจะมาเล่น Bad Piggies ต่อเลยนะครับ ก็ต้องช่วงนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าไม่ได้เล่นอะไรเลย <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเลยนะครับ ก็ต้องขอไปจริงๆ ช่วงนี้มัน มันเปิดเทอมแล้วนะ นี่ครับเราก็ ลงไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับผม เดี๋ยวมันก็พังครับ โอ้มันไม่พัง โอเคครับผม อ่าฮะเราได้สามดาวอย่างชิวๆเลยครับด่านแรก ต่อไปเราไปด่านเก็บหมวกกันนะครับ บอกเลยว่าเก็บหมวกเป็นอะไรที่ธรรมดาธรรมดานะครับด่านนี้ อ่าฮะเรามาดูกันก่อนเลยครับด่านนี้ด่านนี้ไม่มีกระโหลกนะครับ ดูแล้ว โอ้ ตาดูจริงๆมีนะมีครับ ด่านนี้เราเขาให้กล่องมาเดียว เขาให้ล้อมาก็ใช้ครับ ล้อน่าจะทางนี้นะให้มันล้มไปอีกทางหนึ่งอ่าแล้วหมูตรงกลางน่าจะอย่างนี้ โอ้ได้ขนมนะ แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องครับ ก็ไปก่อน เออ อ่าฮะ อุ้ยกดไม่ติด กลับไปที่เดิมนะเยี่ยมจริงๆ ไม่ใช่กดไม่ติดมันกดไม่โดนนะครับ อ่าฮะเดี๋ยวมันก็คว่ำอีก อ้าวอ้าวทำไมตรงนั้นมันกดโดนประจำเลย อ่าฮะ โอ้ my god คว่ำอีกแล้ว มันชอบคว่ำหรือหรือยังไง โอเค เราได้กระโหลกแล้วครับ โอเค ผมขึ้นไปแล้ว เวลาน่าจะยากที่สุดแล้วนะ ได้ดาวเดียวนะผมตอนนี้ โอ้พังแล้วผม อ๋อกดผิดอัน แล้วมันคว่ำฮะ โอ้โห โอเคครับ เราน่าจะได้สองดาว โอเค โอเค เราไปดาวที่สามนะครับ คือการเก็บกล่องนั่นเอง โอเค อย่างแรกเราต้องขึ้นไปได้ก่อน โอเคมันยังติดนะโอ้มันยังติด โอเคเราขึ้นได้แล้ว แล้วมันก็คว่ำครับ โอเคเรายังกอบกู้สถานการณ์ได้ ให้มันไหลลงไปก่อน นี่ อ่า ไม่โดนครับต้องต้องโดนให้ได้โอเคครับ โอเคเราได้สามดาวแล้วครับด่านนี้ โอเคผมเสียเวลากับด่านนี้ค่อนข้างเยอะนะไปรีบกันต่อเลยด่านสิบเจ็ดนะมีอะไรไหมด่านนี้ ด่านนี้นะครับรู้สึกว่าจะไม่มีกระโหลกเช่นเคย ก็น่าจะเป็นด่านที่ธรรมดาด่านนี้เราแค่ลอยขึ้นไป ใช่ไหม เอาเวลาให้ภายในแปดวิเอาล้อมาช่วย ก็น่าจะอย่างนี้นะไม่มีอะไรนะ อุ้ย แล้วน่าจะต้องเอาทางนี้แล้วก็ลากไปครับ โอเคก็ภายในภายในแปดวิครับตามที่โจทย์เขาบอกเรียบร้อยครับเราได้สามดาวแล้ว โอเคไปต่อเลยนะฮะ ด่านต่อไป เรานี่มีกระโหลกครับ อย่างนี้เราจะให้น่าจะให้กระโหลกไม่ใช่เราจะให้กล่องเนี่ยดันเข้าไป รู้สึกว่าไม่ไม่หนักพอนะ ก็ไม่หนักพอครับ เอางี้ดีกว่า ชนโอเคสวยงาม โอเคตอนนี้เราก็ทำตามภารกิจด่านนะในการเก็บดาว อย่างแรกก็คือเราเก็บดาวก่อนนะครับเก็บดาว ก็น่าจะเล่นเอ่อใช้แบบเมื่อกี้เลยนะครับ อย่างนี้แล้วกันฮะ โอ้โอเคเราเก็บดาวได้แต่มันพังนะเอาใหม่ฮะ เก็บดาวได้เดี๋ยว โอเคครับลงไป ทีนี้เราก็น่าจะผ่านด่านแล้วนะ เวลาเราข้างหน้านะ เกมได้สองดาวไปก่อนก็ในรอบนี้ ในรอบนี้ได้สองดาวไปก่อน ทีต่อไปภายในหกวินะ ภายในหกวิ ก็น่าจะพอทำได้ งี้ไหมอุ้ยไม่ลงนะ โอเค โอ้พังฮะ หกวิโอลงไปเลยหมุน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  ได้ไหมฮะ ได้ฮะ เหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาที โอเค สามดาวเป็นทางการ ด่านสิบแปดด่านนี้เก็บดาวมีกระโหลกให้เราเก็บนะฮะ มีกระโหลกให้เราเก็บก็โอเคฮะ เอาเอาเหล็กไว้ตรงที่ ที่เราจะดึงนะไม่งั้น ล้อจะพังได้ โอเคอันนี้นะใช้ครบนะ ไปเลย โอ้พังฮะน้องน่าจะเปิดแมปใหญ่กว่านี้นี่ ปล่อยฮะ วู้เราน่าจะปล่อย ปึ๊บโอเคน่าจะได้แล้วฮะ เรียบร้อยเราใช้ล้อการเก็บนะครับ สิบแปดทับสี่สิบห้าเก็บไปโลสิบแปดตัวแล้ว เอ่อไอ้บาจุกนี่ อ่าฮะ ความอีกแล้ว ต้องตีลังกาให้มันสมบูรณ์ที่สุดมีสิทธิ์เอ่อ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์พังครับแต่ว่าเราล้อไปข้างหน้าครับ ไม่ไม่ได้ โอเคหยุดโอเคสวย ลงไปแล้วครับ โอเคโอ้มันคว่ำนะฮะโอ้สวยงาม โอเค ถือว่าเล่นด่านนี้เนี่ย ตีลังกาไปแล้วหลายรอบนะไม่ได้เลยนะ โอ้พังอีกแล้ว รู้สึกว่าอันนี้จะสามารถ เกาะได้สวยลงไปแล้วนั่นเลยครับเกาะได้โอ้ใช้การเกาะโอ้ไม่น่าใช้นานแล้วนะอันนี้ได้สองดาวทันทีนะ กว่าจะได้นะด่านนี้รู้สึกว่าจะเล่นไปนานมากๆตอนนี้เราก็ทำการ เอางี้เลยนะ อืม ลงไปเลย อ่าลงไปเลย ไม่ได้ โอเคแต่ว่าอย่างนี้นะเราลองดูนะครับ โอเค โอ้ลงมาอย่าผิดรูปอีก โอ้ผ่านไปเลย มาลงไปเร็ว โอเคเอาไหมฮะ ต้องลุ้นนะครับ โอเคมันลงไปได้มันลงไปได้มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วเรียบร้อยสามดาวครับผมนะนี้ สามดาว โอเค ด่านนี้ด่านยี่สิบแล้วนะโอเคด่านยี่สิบใช่ โอเคมีกระดูกให้เก็บ กระดูกก็น่าจะธรรมดาด่านนี้ เอาเข้าไปเลย ด่านนี้ก็ อ่าเรียบร้อยกินเข้าไปแล้ว ล้ม โอ้ เกินไหม โอ้โห ตั้งดีเลย มันชนแล้วก็เนี่ยไม่เด้งเข้าเส้นชัย โว้เด้งแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหแล้วด้านนี้ต้องใช้ดวง เข้าช่วยนะ อันต่อไป โอเค เราขึ้นไปนะ โอเค เราขึ้นไปได้แล้ว ต่อไปเราเก็บดาวครับ โอ้ my god เราน่าจะไอ้นี่นะ ปล่อยถูกถูกเวลา โอเค ล้มฮะ ไม่ เราไม่ได้ปล่อย โอ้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 งงครับตอนนี้ โอเค เรายังกอบกู้สถานการณ์ได้ ทีนี้เราก็ปล่อยไปเลยครับ โอ้ my god ร้อนฮะโอ้ เราไอ้นี่เลยครับ ทีนี้เราก็ปล่อยพระดาวอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เรากลับครับ แล้วมันก็จะลงแล้วก็ลอยขึ้นไป เรียบร้อย สามดาวแล้วด่านนี้ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะไปเล่นด่านเก็บหมวก ด่านสุดท้ายประจำวันนี้ ว้าว มีอะไรนะ ที เอ็น ที นะ ห้ามพัง ห้ามอะไรอีก หมูไปตัวเดียวไป รู้นายทำได้นะหมู เปิดมาระเบิดแล้วฮะ นี่กลับขึ้นไป ผมได้เหรียญนะฮะ ผมเอากล่องก่อนก็ได้ โอ้กล่องก่อนก็ได้ ไม่พังก็ต้องลองครับ โอเค กะแรงให้ดี ไม่งั้นคุณจะชนนะโอ้ยังรอดนะฮะ โอ้แรงโอ้มันเอียงแล้วฮะ โอ้เรียบร้อย โอ้ my god จับไม่ติด โอเค ลงเอาเรียบร้อยมาแล้วครับ ผ่านทักทีครับ เรียบร้อยครับสามดาวจนได้ โอ้ในที่สุดครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้จริงๆโอ้เหนื่อยมากในการเล่นด่านอะไรด่านพิเศษทั้งสี่ทั้งห้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub